ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะถ่ายรูปเป็นนะครับ แต่ไม่มีพื้นฐานเลย นี่คือคอร์สแรกที่คุณควรต้องเรียนครับ Photo Habit รุ่นที่ 9 นะครับ เป็นคอร์สพื้นฐานของการถ่ายภาพ ที่คุณสามารถนำไปประยุกต์และต่อยอดกันได้ทุกแขนงเลยฮะ ผมครูสแนปเกียรติชัยของพิเศษนะฮะ ผมเป็นช่างภาพโฆษณานะครับ อยู่กับวงการถ่ายภาพมาแล้ว 10 กว่าปีนะฮะ ต้องบอกเลยว่าผมเองผ่านการถ่ายภาพมาเกือบทุกสนามนะครับ ดังนั้นผมเข้าใจจริง ๆ ว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นถ่ายภาพเนี่ยเจออะไรบ้างคิดอะไรบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ดังนั้นนะครับหลักสูตรนี้นะครับผมจึงย่อยมาให้คนที่เรียนเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างง่าย ๆ ไม่มีศัพท์ยากเลย ฟังได้สบายๆนะครับโดยหลักสูตรนี้นะครับเราจะเรียนแบบไลฟ์สดนะครับตลอด 2 เดือนเต็มๆนะฮะโดยจะเรียนกันทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์เนี่ยครับเราจะเจอกันวันเว้นวันจันทร์พุธศุกร์ตามตารางที่ผมขึ้นไปให้นะครับกับแบบออฟไลน์ครับคือเราจะมีกิจกรรมให้ตลอดทั้งคลาสครับตั้งแต่ photo walk ให้ไปเดินถ่ายภาพด้วยกันเที่ยวด้วยกันฮะบอกเลยว่าแน่นๆเน้นๆและสุดท้ายเมื่อเราเรียนจบกันแล้วนะฮะเราจะมี photo meeting ด้วยกันอีกแบบเน้นๆดังนั้นพอเราเรียนออนไลน์กันจบออฟไลน์เราก็มาเรียนกันต่อเรียกว่าเจอทั้งในจอและเจอทั้งกันนอกจอ และทุกการบ้านที่คุณถ่ายมานะครับ คุณจะได้รับคำแนะนำคอมเมนต์นะครับจาก mentor ที่ผมคัดมาแล้วว่านี่คือช่างภาพที่มีฝีมือ เรียกได้ว่าคุณจะได้ feedback กลับไปเพื่อพัฒนาตัวเองในผลงานต่อๆไปครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ทุกภาพที่คุณถ่ายมาในแต่ละการบ้าน ผมจะนำไปตีพิมพ์นะครับเป็นโปสการ์ดนะฮะที่เป็น Exclusive ของคุณคนเดียวเท่านั้น โดยส่งให้ถึงบ้านเลยครับ และไม่พอนะฮะ ใครนะครับที่มีพัฒนาการดีเด่นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะมีโอกาสลุ้นรางวัลมากมายตลอดทั้งคลาสนะครับ อาทิเช่น photobook สุดหายากจากต่างประเทศ และใครที่พัฒนาการดีเยี่ยมนะครับ คุณจะมีโอกาสไปเรียนถ่ายภาพกับผมในกิจกรรม photo camp ถึงต่างประเทศฟรีๆเลยครับ หลักสูตรนี้สามารถที่จะใช้มือถือก็ได้ หรือใช้กล้องดิจิตอลก็ได้ครับ เพราะมันคือพื้นฐานของการถ่ายภาพแบบเดียวกัน ย้ำอีกครั้งนะฮะนอกจากความรู้การถ่ายภาพที่คุณจะได้แบบแน่นๆแล้วนะครับ คุณยังจะได้ลุ้นรางวัลอีกมากมาย ได้รับโปสการ์ดของตัวเองและสำคัญครับ คุณจะได้กลุ่มเพื่อนที่มีความชอบในการถ่ายภาพแบบเดียวกัน ผมบอกเลยว่านี่คือคลาสถ่ายภาพที่สนุกที่สุดที่ผมกล้าที่จะแนะนำนะนักเรียนกว่าหลักพันคนได้เรียนในคลาสนี้มาแล้ว ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วอยากจะสมัครคลาส Photo Habit รุ่นที่ 9 นะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.snappix.co.th ได้เลยฮะ หรือทักมาที่ inbox ของทางเพจ หรือทาง Line OA ที่ผมขึ้นไปให้ได้เลยครับ แอบบอกนิดนึงครับ นักเรียนในคลาสนี้มีตั้งแต่วัย 8 ขวบจนถึงวัยเกษียณฮะดังนั้นใครที่อยากถ่ายภาพเป็น อย่าลืมมาเจอกันในคลาสนี้นะครับเราเจอกันครับ